กรับสบายดีเบิร์ดสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้บ่าวเมนใส่กระสีน้ำผ้าทุกคนมาเลาะเบิงเลาะส้มตัวแขวงเซกองทานผูสชมถือว่าตอนนี้บ่าวเมนใส่กำลังมาหอะทีหนาประตูโค้งทางเข้าสู่เมืองเซกองทานผูสชมมีเข่าขมากระสีเห็นว่าถนนทนทางนี้ถือว่าเป็นกำลังบุกเบิกก่อสร้รสางทานผู้ชมทางเข้าเมืองนี่ค่ะถือว่าเป็น ระยะทางประมาณ1กิโลนี่เนาะถือว่าเป็นกําลังก่อสร้างทางผสมในสิ่นี้แล้วตอนนี้เฮาก็อย่างก้าวเข้าสู่เขตตัวเมืองและทางผู้ชมถือว่าด้านขวามือเฮานี่ก็สิเห็นว่าเป็นโซลูมรถทานผู้ชมแล้วก็ปั๊มน้มํามันที่ว่าใหญ่เลยสําหรับในตัวแข็งนี่ก ถน้นทนทางที่เ,เห็นนี่ก็ที่ว่าสองขางทางนี่ก็ที่ว่ายังเป็นดินแดงเนาะที่ว่าเพิ่นกำลังมีการก่อสร้สางกำลังบุกเบิกดา่านขางออกอีกทนผูสมที่ว่าเพิ่นสีขยายเส้นทางที่ว่าหข้ของ้ามานี่ก็สีเห็นของละของการเนาะที่ว่าสำนักงานองค์การดานน่มีแต่ใหญ่ๆเลยทนผูสม แว่งเซก้องี่การที่ว่ามีปั่มน้ำมันปโตโทและเนาะทานผ่มต่ว่าเฮากับไปดุนกันเบิ่งว่าสำหรับปั่มปโตโทในมอนิที่ว่าเพิน่นสิเปิดหรือบอกด่านข้อมือที่เฮาเห็นไปน,นี่กิสิเป็นสถานีขนส่งโดยสารทานผสมอีเดทานผสมนี่ก็สิเป็นปัมปโโ่มปตทแวงเซกองทานผสม ถือว่ามันนี่น้ำมันเบิร์ตฐานผู้ชมมีแต่ลูกค้าที่ว่าเขาไปกินกาแฟอเมซอนเนาะอยู่ในหานอเมซอนเท่านั้นด้านข้อมือที่เาเห็นอยู่นี่จะเป็นสถานีขนส่งด้วยสาทฐานผู้ชมถือว่าย่ายเติบเนาะสถานีถือว่าเป็นระบบระเบียบดี่านผู้ชมการจัดสรรตัวเมืองเิ่นถือว่าสถานี โดยสานก็บทว่าอยู่ข้างนอกมอจุดที่ว่าจะออกจากตัวเมืองเลยและดา่านขวามือตึกตเรื่องๆที่เห็นนี่ก็จะเป็นของการภายในท่านผู้ชมของการภายในี่ว่าแผนจะตั้งของแข้งข แต่ห้องการใหญ่ๆนะการผู้ชมคีอว่าเาเห็นห้องกัรนีะคือว่าเพิ่นแยนกออกมาเนาะคือว่าแต่ละห้องการนี่เราเห็นคือว่าใหญ่การผู้ชมห้องการเยอะๆนต่สิเป็นกองบรรจัการทหารแขวงคือว่าอยู่ในจุดนี้กยังบ่ทันอยู่ในจุดของ ใจกลางเมืองปันญธรามผู้ทมและเส้นทางแยกด้าน้ายมือเที่ยวเห็นนี่ก็สิเป็นเส้นทางไปทางขามกัวนามเซกองผู้ทมและเส้นทางที่เขาไปซือบรรยาก็สิเป็นเส้นทางลักสามารถไปหรือว่าเดินทางไปแขวงอัตปืาอผู้ทรถือเป็นเส้นทางซ้ายลักที่ผ่านตัวแขวงเซกองผู้ทมงสำหรับเส้นทางนี้ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ว่าเราจะเดินทางเข้าสู่ใจกลางตัวเมืองเซกองเลยทางตะสมในตอนนี้เข้ากับมาหอทส่ทด่านควมือที่เราเห็น,นก็สิเป็นอนุสาวารี่ขององค์แก้วทาผู้สมถือว่าเป็นวีลบุรุษที่ว่าสวยกอบกุศลเนาะที่ว่าเป็นวีลบุลบรุษ ผู้หนึ่งทีวามีคุณงามความดีต่อประเทศชาติการูุชมสมัยการปกครองการลาเมืองขึ้นของฝรั่งเนาะทาผสผค้ชมถือว่าองค์แกวนี่ก็เป็นวีรบุรุษของสาวแขวงสละวันและก็แขวงเซกองซึ่งว่าองค์แกวนี่ก็เป็นผู้ที่มีน้ำใจที่ละอาถรรพ์และการน้ำใจหักษาสาสมารถที่จะ ตสูงแลวกับปดปล่อยแขวงสารวันเซกองนี้ได้ท่านผู้ชมก็ถือว่าเพิ่นกะรละนึกถึงความงามความดีของเพิ่นออกกสิเห็นอนุสาวรีย์ของเพิ่นอยู่ที่แขวงสารวันแลวก็แขวงเซกองท่านผู้ชมนี่ก็สิเป็นสภาพเนาะบรรยากาศอยู่ในอนุสาวรีย์ท่านผู้ชมทีว่าเพิ่นตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ให้คนหลุนลังได้เจรหรดูว่าได้เห็นวิละกรรมของเพิ่นเนะาะท่านเป็นมที่ว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ว่ามีคุณงามความดีที่ให้คนหลุนลังได้คิดเห็นและก็เอาเป็นแบบอย่างเนาะในเฮากวสิเดินทางกันต่อไปท,ท่านผู้ชมเข้าไปสู่ตัวเมือง แลด้านสายมือที่เยาเห็นเป็นลักษณ์สูงๆและเป็นแบบอนุสาวรี่เป็นสวนสาธารณะที่ว่าสวยงามนี่ครับคือฮอลลักเมืองของเมืองเซกองทันูุสมที่ว่าเป็นสวนสาธารณะที่ว่าพื่นดวบรวมเอาศิลปะหรือว่าการแสดงออกของส,น,สนเผ่าชาวเมืองเซกองทันูุชมมาวางแสดงให้ ทุกคนได้เบิ่งได้ส้มอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ทานผูะสมแล้วก็เป็นใบหนา้าใบตาจุดแลนด์มาร์กหนึ่งท่วาหลายคนมาเซกองก็ต้องได้ทายหูเผื่อเป็นทิรลิกเถื่อเป็นบอลท่วาบอกว่ามาหอะแคว้งเซกองแล้วทานผูะสมและเส้นทางท่วาเฮ้าขี่รถอยู่นีก่กระทิวาเงียบเงาลายททาผู้สมเถื่อบอกคอยมีคน กลายไปกลายมาปันใดแต่เรื่องเืองที่เราเห็นบม่กีนี่ก็สิเป็นเป็นฐานบันเทิงเป็นพับฐานผสลมถือว่าเป็นบอนซูมรวมไม่รุุนของสาวเมืองเซกองยามคำคืนถือว่าเป็นแรงบันเทิงเนาะฐานผสมอานกินเดิมและนี่ด้านขวามือเหาก็สิเป็นธนาคารนโยบายฐานผสม ตึกที่ว่าใหญ่เตบเิบโตท่านผู้ชมและด้านซ้ายที่เราเห็นนี่ก็สิเป็นสำนักง,งานองค์การของรัฐท่านผู้ชมที่ว่าเฮาขี่เข้ามานี่ส่วนใหญ่นี่เฮาสิเห็นสำนักง,งานองค์การของรัฐที่ว่ามีแต่หลังใหญ่ๆท่านผู้ชมแล้วก็มีหลายแผนกการมีหลายองค์การหลาย,าายจากที่ว่าบ่ร์แมนไซเคยไป หลายๆบอลีนก็ถือวาคิดว่าแข้งเซกองนี่น่าจะมีของการที่ว่าขบลาย่านมู้ชมถือว่ามีครบแผนการเนาะถือว่าของการที่ว่าย่อยๆแยกมาเป็นแผนกน่อยนี่ที่ว่าเนจัดมาเป็นของการเฉพาะเลยเนาะถือว่าอยากว่าห้องจากนครหลวงเลย่านผูสชมสําหรับความใหญ่ของของการนี่ถือว่าเขาเห็น ลายของการนี้นี่การิเปเป็นเส้นทางลักเนาะถือว่าเส้นทางที่ว่าเสื่อมต่อสาม,มารถไปแขว้งอัตตปือได้ท่านผู้ชม เขาครับรถหล่อส้มเส้นทางอยู่ในตัวเมืองนี่ก็ถือว่าเห็นว่าหลายๆเส้นทางนี่ก็กาลังก่อสร้างแล้วใหม่ๆหม่ทาผูุชมและด้านสายมือเฮ้านี่ก็ถือว่าเป็นสนามกีฬาประจำแขวงทาผูุชมถือว่าเป็นสนามกีฬาที่ว่าสามารถจัดงานกีฬาใหญ่ๆได้เนาะถือว่าเป็นเดินมาตรฐานที่สามารถจัดงานกีฬาแห่งศาสตร์ได้ทาผูุชมเพราะว่าเป็นเดินที่ว่ามี ลูแ่แลนหรือว่าลู่วิ่งเนาะเป็นเดินเตะบ้า,บานแล้วก็เป็นเดินที่ว่าสามารถแลนตั้งขางเดินได้และตึกเรืืองๆด่านความือที่ยาเห็นนี่ก็สิเป็นศูนย์ภาษาลาวเวียดท่านผู้ชมและด่านซ้ายมือที่เยาเห็นนี่ก็สิเสื่อมต่อกับสนามกีฬาเตบ้า,บานนี่ก็ที่ว่าเป็นสนามกีฬาในหม่มประจำแขวงทานผู้ชมก็สิมี หลายๆกีฬาที่ว่าสามารถแข่งขันในหันได้เนาะเป็นสนามกีฬาที่ว่าในห่มถือว่าหลายๆแขวงกับยังบอมีครบซ้ำเซกองท่านผู้ชมถือว่าเซกองนี่ว่าคนขางว่าสํำหนักงานองค์การหรือว่าศูนย์ต่างๆเนี่เกือบว่าครบขันเนาะถือว่านี่ก็สิเป็นซอยของ สนามกีฬาในห่มท่านผู้ชมนี่กะสิเป็นทางซอยทื่ว่ากะสิคนค้างเงียบท่านผู้ชมตัวเมืองในมือนี้กะกะเป็นมือวันพระฮัตที่ว่าเฮาถ่ายนี่อากาศกะสิชี้อห่อนเงาเงาในน้อยหนึ่งท่านผู้ชมอุณหภูมิประมาณ34องศา แต่ว่าสําหรับาย้พื้นที่กับสิมีฝนตกลินเนาะสําหรับเ่าแม่ใสก่อนสิมาหอดเซก้องนี่ก็ถือว่าพาน้าพ้นมาลายๆบ้บานไร้ไรเมืองท่านผู้ชมถือว่ามาหอดเซกองก็ถือ่าบฝนบโตกเนาะใน้อนีก็ถือว่าโชคดีไปท่านผู้ชมและอยู่ในเส้นนี้ก็ถือว่าเฮาสิออกมาสู่เส้นทางที่ว่าพินกาลังก่อสร้างแล้วไม่ๆม่เลยท่านผู้ชม เป็นเส้นทางค้อจีดเนาะถือว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางเชื่อมต่อกับหลายๆเส้นทางท่านผู้ชมที่ว่าเป็นเส้นทางใกล้กลางเมืองถือว่าพนสิมีไฟย่างทางที่ว่าสวยงามอยู่ในเส้นนี้ถือว่าใส่โซล่าเซลล์ท่านผู้ชมการประหยัด ไฟเนาะการประหยัดพลังงานพป็นทันมาใส่พลังงานแสงอาทิตย์ในการใส่ดอกไฟเย่ยงทางตามผู้ชมและตอนนี้บอลแม่นใส่กับซิคโค้กลับไปสู่เส้นทางซอยอยู่ในตัวเมืองตามผู้ชมว่าเส้นทางนี้มันสิเป็นเส้นทางที่ว่าเสื่อมต่อกับเส้นทางลักที่ว่าเดินทางไปอตัตตะปือ และนี้ก็สิเป็นเส้นทางซ้อยลัดไปอีกเส้นทางที่ว่าคูขนานกับเส้นทางซ้ายลักอยู่ในตัวเมืองทางผุสชมตอนนี้เรากเรียบอยู่ทางด้านข้างของกำแพงของสำนักงานปกครองแข่งทางผุสชมตอวทา้ทาที่อบใส่คือไทยกับือว เพิ่มเกันว่าสาลากลางเนาะท่านผู้ชมสารากลางจังหวัดประมาณนั้นท่านผู้ชมนี่ก็สิเป็นสอยสำนักงานปกคร้องแขวงท่านผู้ชมด้านค้างนี่ห้าเหลียวสายกระสิลงไปสู่เส้นตลาดท่านผู้ชมเ้าเลียวขึ้นมานี่กระสิเป็นเส้นเลียว ตัดออกสู่เส้นทางหลักมีก็ส Four ิส AND birthday. เป็นสำนักงานปกครองแขวงตามผู้ชมของแควงเซกองก็คือว่าเป็นสำนักงานที่ว่าเจ้าแควงที่ว่าเพิ่นเทดเวียกยูนิตตามผู้ชมที่ว่าใหญ่เนาะของการนี้ถือเป็นของการที่ว่าใหญ่ที่สุดมีแควงเลยตามผู้ชม ที่ว่าแขวงเซกงก็เป็นแขวงหนึ่งที่ว่าเกือบว่าอยู่ใต้สุดของประเทศลาวท่านผู้ชมคือว่าติแป้ับแขวงอัตปือแขวงสารวันแขวงจำปาศักด์คท่านผู้ชมคือว่าแขวงเซกงกะมีสายแดนติดจอดกับหลายแขวงและก็เป็นแขวงที่ว่าค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ของภูพาปลาใหม่ หลายท่านผู้ชมแล้วก็มีบอ่อคำ่ำลายๆบอ่อแล้วก็มีเกลื่อนไฟฟ้าหลายๆบอ่อท่านผู้ชมคือที่เฮาฮู้กันกตสิเป็นเกลื่อนเซกองท่านผู้ชมือว่าแม่น้ำกับแม่น้ำเซกองเนาะท่านผู้ชมที่ว่าลอเลี้ยงชีวิตสาวแขวงเซกองถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักที่ว่า หลายคนอาศัยแนะนำแห่งนี้ในการทำมาหากินส่วนหนึ่งแล้วก็ในการนำใส่น้ำเขาในการ,กรเกษตรการเกษตรกรรมต่างๆทาำผชมด้านซ้ายมือที่เราเห็นกษตรเป็นทางลงน้ำเสตทาำผ้มกมกษติมีเรือนผักหรือว่าบานพักถ้าผู้ได้ได้มาเยี่ยมยำเสกองกัน มาเสีนี้ได้ท่านผู้ชมจะมีมงแหมที่ว่าติดกับแมน้ัเซกองที่ว่ามีการซอมบิวแบบสบายหูสบายตาสำหรับผู้ใดที่ได้มาพักผ่อนที่ว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ว่ากำลังก่อสร้างแล้วใหม่ๆท่านผู้ชมการแต่งเส้นทางที่ว่ายัางใหม่ๆยังสีง,งามๆเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เบาเม่นไส้กามาสุดเส้นทางนี้เนะาะถต่ว่าเขาไปต่อมันกจไปสอดอยู่เส้นทางที่ว่าเป็นคนตีที่ว่าเขาถ่ายบมืกี้นี่เนาะและนี้เบาเม่นใส่สีผ้าทำผสมกับขึ้นไปสู่เส้นทางไปด่านหนาของตลาดแวงเสีอยกรคำู้สมเดี๋ยวเราไปชมกันเส้นเศรษฐกิจที่ว่า ใจกลางเมืองของเซกองนาธัศสมเศรษฐกิจสีสำคัญที่สุดในตัวเมืองเซกองทราผู้สม สำหรับตอนนี้เข้ากับยูที่โซนเศรษฐกิจที่ว่าสำคัญของแขวงเซกองทารมนู้มอยู่ในโซนเขตตลาดเซกองทรรมนู้ยตอนนี้ที่ว่าอยู่ในเขตนี้เข้าสีเห็นอยู่ในตามซ้ายทางนี่ก็สีมีหางหาาหรือว่ามวหน่วยธุรกิจนี่มันถางร้ายธรรมนูมก็ถือว่าสีมาในเขตนี้ก็สีเห็นผูกคน สันจรนี่ก็ค่อนข้างว่าหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะหลายกว่าในหลายเส้นทางที่เฮาเห็นนี่ก็ือว่าเงียบในช่วงกลางเว้ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ฮู้ว่ากลางคืนสิมีความคือคืนหลายซําใดท่านผู้ชมสําหรับแฟนสกองนี่ก็อันนี้ก็สิเป็นทางด้านหน้าของเขตตลาดท่านผู้ชมทางงานควมือนี่ก็สิเป็นตึก ไลายบริษัททีว่าเป็นเปิดในจองให้เศรจะได้ทีว่าสิเขาไปเศราต่างออฟฟิศของการต่างๆทางผู้ชมและทั้งหนาด่านขวามือของ้งเหานีกระสิเป็นตลาดทางผู้ชมแต่ว่าเหาสีบริด้เขาบางที่คลิปหนาเฮาสีห้ยทานผู้ชมได้เห็นสําหรับตลาดเมืองซีกองทานผู้ชมต,ตอนนี้ห้องกระสีเหลี่ยวกลับไปสู่เส้นทาง สหลักทผูุสมและสําหรับคลิปนี้ก็สีมีอยู่ประมาณนี้ทผทุสมสําหรับการเลาะปึงเลาะสม้มแนะนําแขวงเซกองของสองข้งเ่าทผทุสมคือว่ามาในตอนนี้ก็ต้องขอกล่าวคําว่ากรับขอบใจและสบายดีทาผทุสมสําหรับผู้ใดที่เบิรงคลิปฮาจนจบบ๊ายบาย